กว่าจะเฟ้นหานักแสดงเด็กที่จะมารับบท “หม่อง ทองดี” ในภาพยนตร์ A Time to Fly บินล่าฝัน โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมด้วย อิเมจิแมกซ์ จัดจำหน่ายโดย ยู72 สตูดิโอ นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เนื่องจากจะต้องเป็น เดอะ แบก ของหนังทั้งเรื่องงานนี้ผู้กำกับ โส่ย-ศักดิ์ศิริ คชพัชรินทร์จึงแคสติ้งนักแสดงเด็กกว่า 40 ชีวิต ในที่สุดก็ได้ น้องโบกี้เด็กชายสุพัฒน์ ท้าวสกุลมาถ่ายทอดบทบาทอดีตเด็กไร้สัญชาติ “หม่อง ทองดี” น้องโบกี้กล่าวว่าจำได้ว่าตอนนั้นมีเพื่อนๆไปแคสติ้งกันประมาณ 40 คน ทีมงานให้ผมเล่นฉากที่โดนเพื่อนถีบจักรยานแล้วโซ่หลุด อารมณ์เล่นกับเพื่อนทั่วไป ตัวผมเองคาดหวังน้อยมากๆเลย เพราะมีเพื่อนๆมาแคสบทนี้เยอะ แต่หลังจากผ่านไปประมาณ 2 อาทิตย์ ทีมงานก็โทรมาบอกคุณแม่ว่าผมได้เล่นหนังเรื่องนี้ ผมดีใจมากเลยครับ คาแรคเตอร์พี่หม่องจะเป็นเด็กเงียบๆสุภาพพูดน้อยเน้นใช้สีหน้าและแววตาสื่อสารความรู้สึกครับ ถามว่าคล้ายๆกับผมไหมไม่เลยครับผมเป็นคนพูดเยอะตอนที่แสดงเป็นพี่หม่อง ผมก็ใช้ความรู้สึกว่าผมเป็นพี่หม่องในร่างโบกี้เท่านั้นเลยครับ แต่ก็ยอมรับว่าการที่ต้องปรับตัวเองเป็นคนพูดน้อยก็ยากเหมือนกัน ตอนที่แสดงก็จะมีเพื่อนนักแสดงเด็กด้วยกัน เขาเป็นคนพูดน้อยมากผมก็ดูลักษณะท่าทางของเขา ประกอบกับก่อนแสดงผมจะพยายามจำบทให้ได้ แล้วก็จะไปขอคำแนะนำจากพี่ผู้กำกับอย่างพี่โสยว่าแต่ละฉากต้องเล่นยังไง พี่โสยก็อธิบายให้ผมเข้าใจและบอกให้ผมเล่นเป็นธรรมชาติมากที่สุดครับ ช่วงก่อนถ่ายทำผมได้มีโอกาสเจอพี่หม่องตัวจริงตอนเข้าฉากแข่งพับกระดาษครับ ผมก็ถามพี่หม่องว่าตอนที่แข่งพับเครื่องบินกระดาษพี่รู้สึกอย่างไรบ้าง พี่เขาก็บอกว่าตื่นเต้น เขาไม่คิดว่าเขาจะทำได้ตอนเข้าฉากผมต้องเล่นต่อหน้าพี่เขาก็เขินนิดหน่อยครับ พอช่วงพักกองพี่หม่องก็ชมผมว่าเล่นดีครับ ผมก็ดีใจที่ได้เล่นบทของคนที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยครับ ถามว่าต้องรับบทเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงกดดันไหม กดดันครับ เพราะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมด้วย ผมก็จะลดความกดดันด้วยการทำการบ้านอ่านบทเยอะๆครับ “หม่อง ทองดี” เปิดเผยความรู้สึกหลังได้เห็นการแสดงของน้องโบกี้เด็กชายสุพัฒน์ที่มารับบทเป็นตัวเองว่า รู้สึกว่าเขาคล้ายเราอยู่ครับ ตอนที่ได้เห็นโบกี้แสดงก็รู้สึกว่าตอนเด็กๆเราเป็นอย่างนี้เหรอ ก็ได้เห็นภาพอดีตตัวเองอีกครั้ง เรื่องการแสดงผมไม่ต้องแนะนำอะไรเขาเลย เขาเล่นเป็นธรรมชาติมากครับ แต่จะสอนเทคนิคการพับกระดาษและการโยนเครื่องบินมากกว่าครับ ติดตามชมตัวอย่างภาพยนตร์ A Time to Fly บิน ล่าฝัน ได้แล้ววันนี้ทาง https://www.youtube.com/watch v=xpp4in และห้ามพลาดภาพยนตร์น้ำดีได้ในวันพฤหัสบดีที่วันที่ 14 กันยายนนี้ทางโรงภาพยนตร์